ในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงตัวแทนของซอน เฮือง มินครับมีการวางตัวเอาไว้แล้วนะฮะวันนี้มีข่าวที่หนักมากๆเลยนะครับกับคนคนนี้จะเป็นใครมาติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะครับเข้าสู่ปีที่ 5 ของช่อง OFFSIDE กันแล้วด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องนะครับด้วยการซื้อเสื้อยืดยืดเปล่าแบบที่ผมใส่อยู่นี้นะครับเหมาะกับหน้าร้อนมากๆนะครับมันจะช่วยระบายอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับตัวละ100เท่านั้นเองสำหรับเสื้อยืดแขนสั้นสีพื้นแบบนี้นะครับแนะนำให้ใส่กันทุกคนเลยนะฮะจะเท่กับแจ็คเก็ตเท่กับเสื้อเชิ้ตที่จะทับด้านนอกเนี่ยก็ดูดีอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็สั่งซื้อมาที่ลิงก์ที่ผมปักอยู่ข้างล่างนะครับตรงคำอธิบายคลิปนะครับ ตัวแทนของซอน เฮือง มินนะครับถ้าหากว่าจะต้องปล่อยกัปตันออกไปจะเป็นใครล่ะที่จะเหมาะสมวันนี้มีข่าวหนักๆกับคนนี้เลยครับก็คืออองตวนเซเมนโยนะครับ คนนี้ก็ถือว่าเป็นขาประจำในหน้าสื่อกับเรามาโดยตลอดเลยนะครับเป็นตัวรุกของบอร์นมัธนะฮะ ก็คาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่70ล้านปอนด์นะครับแม้ว่าจะดูแพงสูงหน่อยเนี่ยนะครับแต่ว่า มันก็อาจจะเป็นคำตอบที่น่าสนใจนะเพราะว่าซอน เฮือง มินจะย้ายออกไปทั้งทีเนี่ยการหาตัวแทนเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆนะครับคนที่จะมาเข้ามาทดแทนเนี่ยก็ต้อง แบกความกดดันไว้เต็มบ่าด้วยเพราะว่าซอน เฮือง มินทำไว้ได้ดีมากๆตลอด10 กว่าปีที่อยู่ที่สเปอร์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะจับตาดูครับว่าอองตวนเซเมนโยนะครับจะตกลงปรงใจกับสเปอร์หรือเปล่านะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ เป็นนักเตะบอร์นมัธแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับสเปอร์นอกจากนี้แล้วเนี่ยกุนซืออย่างอิราโอล่านะครับก็เป็นข่าวกับสเปอร์หนักมากในช่วงนี้เป็นการกดดันในแอนไกลๆว่าเฮ้ยอย่าพลาดนะโดยเฉพาะในถ้วยยูโรป้าลีกเนี่ยนะครับไม่งั้นโดนเสียบแน่ๆอิราโอล่าจะพร้อมมารับไม้ต่อแน่ในช่วงปิดฤดูกาลก็ว่ากันไปนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นข่าวก็คือซาบานี่นะครับกองหลังนั่นเองนะฮะอ่ะก็มาดูกันนะครับว่าเซเมนโยจะตรงใจตรง type ของสเปอร์หรือเปล่าแล้วตรงใจแฟนบอลหรือเปล่าต้องถามตรงนี้เลยนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการที่ได้เห็นฟอร์มของเขานะครับก็ถือว่ามีส่วนช่วยนะครับในเกมรุกของบอร์นมัธในฤดูกาลนี้พอสมควรเลยนะครับ ถ้าภาพจำถ้าเกิดว่าเอาแบบที่นึกถึงว่าเซเมนโยทำอะไรได้บ้างเนี่ยผมก็จะนึกถึงว่าการล็อกเข้ามายิงนะฮะในลูกที่แบบว่าคาดไม่ถึงนะเท้าไวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องยกให้เขาเลยเซเมนโยนะครับแต่ว่า มันจะเหมาะกับ type ของสเปอร์หรือเปล่าเนี่ยนี่แหละมันคือเครื่องหมายคำถามนะครับ นะก็เป็นข่าวที่แบบว่าหลายสื่อรายงานตรงกันนะครับว่าสเปอร์สนใจจริงๆอยากจะเอามาแทนซอน เฮือง มินขึ้นพาดหัวข่าวอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับตัวรุกอีกคนหนึ่งครับที่มีข่าวเช่นเดียวกันเป็น โมฮัมเหม็ดกูดุสนะครับของเวสต์แฮมนะฮะเป็นตัวทีมชาติกาน่านะครับคนนี้เนี่ยโอ้โหการคาดหมายค่าตัวเนี่ยแพงกว่าเซเมนโยอีกนะคนนี้ตกที่ 85 ล้านปอนด์นะครับด้วยวัย 24 ปี ซึ่งมีหลายทีมที่สนใจเขานะมันก็เลยสามารถจะโก่งราคาค่าตัวขึ้นมาได้นะผมว่านะเพราะว่าทีมอย่างอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าก็สนใจพร้อมๆกับสเปอร์ด้วยนะครับมันก็เลยแบบมีทางเลือกหลากหลายไงก็เลยมีการโก่งราคาได้สักขนาดนั้นนะครับก็เป็น 2 ตัวรุกที่เป็นข่าวกับเราในวันนี้นะครับอัปเดตกันตรงนี้นะฮะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าใครที่อยากจะดูเกม pre-season ของสเปอร์นะครับอาจจะเป็นละแวกเอเชียบ้านเรานะฮะ ก็สามารถที่จะบินไปดูที่ฮ่องกงได้นะครับ 31 กรกฎาคมตรงกับวันพฤหัสนะครับจะมีแมตช์พิเศษเตะที่ฮ่องกงก็คือนอร์ทลอนดอน ดาร์บี้ครั้งแรกนอกเกาะอังกฤษครับสเปอร์กับอาร์เซนอลเตะกันที่นั่นนะฮะในเวลาท้องถิ่นก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ นี่ก็เก็บเงินนะครับเตรียมที่จะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับตามช่องทางที่เดี๋ยวคงจะประกาศกันต่อไปนะครับเตะวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับนี่คือแมตช์ไฟลุกที่จะเตะกันที่ฮ่องกงนะครับไม่ใช่อังกฤษนะนอร์ทลอนดอน ดาร์บี้เกมนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะมา preview ครับเกมที่สเปอร์จะเล่นกับเชลซีนะไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ หลายคนเนี่ยก็ นะรอคอยว่าเมื่อไหร่สเปอร์จะกลับมาเล่นสักทีหนึ่งนะครับหลังจากฟีฟ่าเดย์ทีมชาติเตะไปเรียบร้อยแล้วฟุตบอลสโมสรนะครับสโมสรประเทศอื่นในยุโรปเนี่ยเขาก็เตะบอลลีกกันแต่ว่าสำหรับอังกฤษเนี่ยก็หลีกทางให้ FA คัพนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็ได้ทีมที่เข้าสู่รอบรองเรียบร้อยนะฮะคราวนี้สเปอร์นะครับต้องรออีก 2-3 วันแล้วจะไปเตะกันกลางดึกของคืนวันพฤหัสนะครับจะไปเยือนเชลซีนั่นเองมีการคาดหมาย 11 ผู้เล่นออกมาแล้วนะฮะโดยสื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับเขามองอย่างนี้ครับผู้รักษาประตูวิคาริโอก็น่าจะแน่นอนอยู่แล้วล่ะแบ็คขวาเปโดปอโรนะครับกลับมาประจำตำแหน่งแบ็คซ้ายให้เชสเปนเล่นก่อนอูโดกี้นะครับผู้เซนเตอร์ก็จะเป็นคู่ใหญ่เลยก็คือฟันเดอร์เฟนกับโรเมโรเนี่ยจะต้องมาพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าหลังจากหายเจ็บยาวนานกลับมาแล้วเนี่ยตัวเองจะแข็งแกร่งพอไหมเล่นให้เข้าตาทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดอย่างแอตเลติโกมาดริดหน่อยนะครับดึงค่าตัวนะครับเล่นเรียกค่าตัวนิดนึงนะครับเหนียวๆหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าเก็บคลีนชีทนัดนี้ได้นะครับโอกาสที่จะเป็นนักเตะค่าตัว100 ล้านนะครับอย่างที่สเปอร์คาดหวังนี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับกองกลางมีปั๊บซานะครับเล่นคู่กับเบิร์กวาวนะครับอยู่หลังเจมส์แมดิสันนะครับแต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วเจมส์แมดิสันก็วิ่งทั่วสนามแหละลงต่ำไปเอาบอลมั่งอะไรมั่งนะครับทำงานหนักกันมากๆนะครับเมื่อกองกลางมันไม่ค่อยสมดุลเขาคาดการไว้ว่า3คนนี้จะเล่นด้วยกันนะครับขณะที่แดนหน้านะครับโอ้โหจากการคาดการณ์ของสื่อเนี่ยนะครับ บอกว่า กล้าจะ drop เบรนแนนจอห์นสันนะครับโดยให้ทางด้านของวิลสันโอโดแบร์ครับออกสตาร์ททางขวาครับทางซ้ายนี่เป็นซอนมินกัปตันทีมแล้วก็หน้าเป้าเป็นโซลันกี้นะครับหนึ่งเดียวทีมชาติอังกฤษของเราในขณะนี้นะครับจะเล่นทรงเนี้ยนะครับโดยที่มาติสเตลเบรนแนนจอห์นสันนั่งไปก่อนนะครับนั่งไปก่อนนะครับเห็นด้วยไหมกับการจัดทีมแบบนี้ในการที่จะสู้ศึกพรีเมียร์ลีกด้วยการลุยถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับทรงนี้จะแข็งแกร่งพอจะเอาแต้มได้หรือไม่นะครับ3แต้มก็ยังสำคัญกับเรามากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับ14มัน ไม่ได้ เขาเรียกว่า มันอาจจะไม่ได้สุ่มเสี่ยงมากมายอะไรนักดูจากแต้มของพวกที่อยู่ในโซนสีแดงนะครับแต่ว่า เลข14มัน รับไม่ค่อยได้นะถ้าอยู่ในความคาดหวังของแฟนๆสเปอร์เนี่ยผมว่ามันถือว่าต่ำเตี้ยเรียดินมากๆนะครับบางคนอาจจะแช่งว่าแพ้ๆไปเลยนะแอนจะได้ไปสักทีนึงโอ้โหก็อย่าขนาดนั้นเลย เบาๆเบาๆ <laughs> นะ นะครับให้กำลังใจกันเป็นนัดต่อนัดกันไปนะครับขอให้เล่นดีขอให้เก็บ3แต้มได้ก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะเห็นอะไรที่มันดีขึ้นเมื่อมีผู้เล่นกลับมานะครับได้ฟื้นฟูจากการบาดเจ็บนะฮะใครที่ไปเล่นทีมชาติกลับมาก็คงจะหวังว่าคงไม่เป็นอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าคืนวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรขอบคุณที่ติดตามนะครับเข้าสู่ปีที่ 5 ของช่อง Offside แล้วขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับก้าวเข้าสู่ 5,000 คนติดตามเช่นเดียวกันก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วก็อย่าลืมครับเสื้อยืดยืดเปล่านะครับใส่แล้วเย็นสบายแบบนี้แม้ว่าหน้าร้อนแบบนี้ก็ไม่หวั่นนะครับตัวละ100เท่านั้นเองนะครับอยากให้คุณเป็นเจ้าของจริงๆนะครับยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมากตอนนี้ก็มีโค้ดส่วนลดต่างๆมากมายส่งฟรีเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับลองไปดูเข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมปักเอาไว้ให้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับไปดูไซส์ดูสีก็ยังดีขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุดหนุนกันเข้ามานะครับขอให้ใส่แล้วเท่ใส่แล้วรวยกันทุกคนนะครับแล้วกลับมาเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ